Hi guys สวัสดีค่ะเด็กๆม ห้า ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ สืบเนื่องนะคะสืบเนื่องจากที่นะคะพวกเรานะคะ ไม่ได้เรียนออนไลน์ที่มันเป็นแบบว่าเรียนสดเนาะครูบอมก็เลยต้องมาทำวิดีโอให้พวกเรานะคะสำหรับในสิ่งที่พวกเราได้เรียนนะคะก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคะในช่วงหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะก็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 มีเหมือนแบบว่าให้พวกเราได้พักผ่อนได้เคลียร์งานไปด้วยนะคะครูก็จะได้เคลียร์งานไปด้วยเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นแล้วเนี้ยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงในเรื่องของ peacemaker ก็คือผู้สร้างสันติภาพนะทุกคน peacemaker เคยได้ยินไหมเป็นชื่อวงวงหนึ่งนะคะนึกออกไหมเป็นชื่อวงวงหนึ่ง peacemaker เคยได้ยินปะอ่าแต่ว่าทีเนี้ย maker ก็คือคนสร้างใช่ป่ะเห็นป่ะมีหลายคนเห็นไหมคนเนี้ยพวกที่ได้รับรางวัลแบบเขาเรียกอะไรนะ Nobel Prize อะค่ะที่เป็นแบบในสาขา Peacemaker จริงๆแบบพวกได้รับรางวัล Nobel Prize เนี่ยมันจะมีเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าในที่นี้นะคะในบทนี้จริงๆมันเป็นบทที่ในหนังสือเรานะคะจะเป็นบทที่ unit สุดท้ายนะคะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แปดสี่เก้าค่ะเก้า ในอันนี้จะเป็นเจ็ดนะคะแต่ว่าในของเราจะเป็นเก้านะคะทุกคนซึ่งนะคะก็ เป็นเรื่องของ peacemaker นะฮะและก็ grammar ในบทนี้ที่เกี่ยวข้องนะคะจะเป็นในเรื่องของ past perfect นะฮะแต่ว่าจะถูกแบ่งออกเป็นสองอันคือ past perfect passive และก็ past perfect con นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะขอเท้าความก่อนเยี่ยงนี้นะคะทุกคน เราต้องทราบก่อนว่าอะไรคือ past perfect นะคะลูกนะฮะอ่ะเรามาดูกันนะคะก่อนอื่นอย่างที่ครูบอมบอกนะคะว่าการที่จะเรียน tense นั้นต้องหนึ่งอะไรคะต้องรู้เรื่องของอะไรมัน อะไรคะ structure that's right นะฮะ we have to know the structures of each tense and then how to use นะฮะแล้วก็โครงสร้างแล้วก็วิธีการใช้อ่ะ เรามาดูจริงๆ past perfect อะลูกมันจะถูกใช้แบบไหนอ่ะเรามาดูนะคะ past perfect tense นะฮะ อย่างว่าแหละทุก tense มันสามารถมี passive ได้หมดเลยนะฮะแต่ในที่นี้ควรจะพูดถึงตัวไหนบ้างนะฮะทั้งสามตัวนี้มันใช้เหมือนกันใช้เหมือนกันอย่างไรอ่ะมาดูนะคะอันที่หนึ่งเนาะ ซึ่งไม่ได้พูดถึงในหนังสือเราอันที่หนึ่งจะเป็นในเรื่องของ past perfect simple past perfect simple simple ก็คือธรรมดาถูกไหมอืม simple ก็คือธรรมดาอ่ะ ให้มันแตกต่างนิดนึงนะคะ past perfect simple แบบที่สองก็คือ แบบที่สองกับแบบที่สามนะคะที่มันจะมีอยู่ในหนังสือเรา past perfect passive นะฮะครูปอมจะบอกว่าจริงๆอ่ะ passive เนี่ยมันมาจาก simple นั่นแหละเพียงแค่ทำให้มันเป็นประธานถูกกระทำนั่นเองง่ายๆเลยและอันที่สามค่ะ อันที่สามจะเป็น past perfect continuous นะคะคืออย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า เมื่อเราพูดถึง perfect เนี่ย มันก็จะนึกถึงช่องที่ สาม ใช่ปะหรือว่าเอ่อ past participle แต่พอมันเป็น continuous มันก็จะเป็น verb เติม ing ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมี สอง ตัว มันจะมีสองโครงสร้างหรือว่ามันจะอ่ะเดี๋ยวครูบอมจะเขียนโครงสร้างให้ดูแล้วเดี๋ยว มันจะมีบางตัวนะคะที่ทำหน้าที่เป็น two in one โครงสร้างของ past perfect sim ใช่ปะมาดูนะฮะ โครงสร้างของมันก็คือประธานบวก had จำไว้นะคะ ต้องเป็น had นะคะอ่าเพราะว่ามันเป็น past ของ have has ถ้ามันเป็น present perfect ใช่ปะมันจะกลายเป็น have has แต่พอมันเป็น past ปุ๊บมันจะกลายเป็น had หมดเลยนะคะทุกคนนะฮะแล้วค่อยตามหลังด้วย verb ช่องที่ สาม หรือว่า past participle นั่นเองนะฮะอ่ะไปดูตรงนี้บ้างอ่ะเพิ่มอะไรขึ้นมาคะ แน่นอนว่าการจะทำให้มันเป็น passive เนี่ย โครงสร้างของ passive ก็คืออะไรลูก โครงสร้างของ passive คืออะไรคะ be นั่นเอง ตามหลังด้วย verb สามอ้าว แต่ verb สามเรามีอยู่แล้ว verb สามเรามีอยู่แล้ว คือตรงนี้เราก็ย้ายมาตรงนี้ได้เลย แต่เราต้องไปเพิ่ม be เข้าไป นั่นหมายความว่าเราจะไปเพิ่ม be ยังไง อ่ะ มา นะฮะ สิ่งที่ได้นะคะทุกคน ก็จะเป็นเยี่ยงนี้นะคะทุกคน สิ่งที่ได้ โอ๊ย ไม่ละเนี่ยฮะ นะฮะ ก็จะเป็น had บวกด้วย been นะคะ แล้วบวกด้วย verb ช่อง สาม หรือ past participle เห็นปะ อย่างที่ปอมบอก verb ช่อง สาม มาเหมือนเดิมแสดงถึงความเป็น perfect นะฮะ ช่อง สาม เนี่ยแสดงถึงความเป็น perfect ส่วนอะไรคะ ดูตรงนี้นะ had บวก been ตรงเนี้ย been ตรงนี้นะคะ been ตามหลังด้วย verb สาม แสดงถึงความเป็น passive เพราะ verb สาม ต้องตามหลังด้วย verb to be ถึงจะกลายเป็น passive ได้ ส่วน verb สาม ตัวนี้เป็นแสดงถึงความเป็น perfect ตามหลัง have has อันนี้แสดงถึงความเป็น perfect ก็กลายเป็น perfect passive นี่หรอปะเอามารวมกันอย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็น two in one นั่นก็คือ be ตัวเนี้ยเป็นทั้ง verb สาม และ verb to be ในตัวเดียวกัน เช่นเดียวกันค่ะ กับโครงสร้างของ present perfect continue เหมือนกัน เหมือนกันเดะแค่เปลี่ยนจากอะไรคะ passive เป็น continue ก็จะกลายเป็นอะไรคะ จาก verb สาม ก็จะกลายเป็น verb ing แค่นั้นเอง กรุบกรุบง่ายๆค่ะลูกไม่ยากเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นนะฮะขออนุญาตถ่ายรูปไปนิดนึงค่ะอ่าแล้วก็จะเป็น had นะฮะทุกคน บวกด้วย been แล้วตามหลังด้วย Verb เติม ing นะคะทุกคน มันก็จะมีลักษณะเหมือนกันเลยคือตรงนี้จะแสดงความเป็น continuous เห็นปะส่วนตรงนี้แสดงความเป็น perfect อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนวิธีการใช้ทั้งหมดทุกตัวเลยค่ะ เรามาดูกัน วิธีการใช้ past perfect ใช้ยังไงคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย past perfect เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ด้วยตัวของมันเองได้ มันจะถูกไปใช้กับ tense tense หนึ่งนั่นก็คืออะไรคะ past sim นะคะทุกคน เช่นอย่างนี้อ่ะเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะใช้อย่างไรเนาะอืมเหมือนที่ความเคยมักจะแบบว่าทำเป็นไทม์ไลน์ให้เราเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ อันนี้คือปัจจุบันเนาะคือ now อันนี้คืออดีตคือ past นะทีเนี้ยถามว่าในการใช้เนี่ยบางทีนะคะส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วโดยปกติแล้วเนี่ย past perfect มันจะเป็น tense ที่ไปถูกใช้กับ past sim อ่าสมมุติเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราพูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอืมเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่สองนั่นก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเป็น past sim past simple แต่ว่าในสิ่งที่เหตุการณ์นี้ค่ะ เหตุการณ์นี้ที่เราพูดถึงตรงจุดเนี้ยมันเกิดขึ้นตรงนี้ใช่ป่ะแต่มันจะมีเหตุการณ์ข้างหน้าลูกมันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ซึ่งไอ้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ก็ได้หรือเกิดขึ้นตรงไหนก็ได้ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดแล้วจบแล้ว แล้วผลของมันส่งผลไปถึงตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นอะไรคะ simple เข้าใจปะมันก็จะกลายเป็น simple หมายความว่ายังไง มันก็จะกลายเป็น past perfect อ่า simple หรือ past perfect passive ก็ได้ ถ้าประธานถูกกระทำแต่ต้องเป็นสิ่งที่เกิดแล้วจบแล้ว แล้วส่งผลมาถึงเหตุการณ์ที่สองณขณะที่พูด นั่นหมายความว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดก่อน เหตุการณ์ที่หนึ่งจะเกิดก่อน คือมันจะมีความเชื่อมโยงกันหนึ่งกับสองจะมีความเชื่อมโยงกันเหมือนประมาณเวลาเราพูดถึงเหตุการณ์ที่หนึ่งปุ๊บ แล้วก่อนหน้านั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหมฮะ มันเกิดอะไรขึ้นบางสิ่งบางอย่างแล้วมันมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในขณะ เอ้ย ที่เราพูดถึงณตอนนั้นอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่นะคะแต่ถ้ามันจะเป็น continue นั่นหมายความว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในอดีต แล้วก็เกิดมาจนถึงตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ คือแค่เหมือนเหตุการณ์มันต่างกันแค่นั้นเอง ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น con และ แต่ก็จะกลายเป็น perfect con อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันก็จะกลายเป็น perfect con นั่นหมายความว่า สาม ตัวตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ไม่ว่าจะเป็น simple passive หรือ con เห็นปะทุกตัวนี้เป็น perfect หมดเลย แต่เป็น past perfect นะฮะและทุกตัวก็จะเกิดก่อนเหตุการณ์ที่สองนี้ทั้งหมดเลย แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบไหนเกิดแล้วจบแล้วแล้วส่งผล หรือว่าประธานถูกกระทำแล้วส่งผลอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือเกิดอยู่มาเรื่อยๆจนถึงเหตุการณ์ที่เขาพูดถึงอย่างเงี้ย อันนี้ค่ะคือวิธีการแยกเนาะแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้คือมันดีอย่างคือเขาไม่ได้แบบว่ามารวมกันนะฮะคือในม ห้าเนี่ย เขาจะแยกเป็น tense ให้เราเลยนะคะลูกว่าเอออย่างสมมุติว่าเป็น passive ก็คือ passive นะฮะนั่นหมายความว่าเราก็ไปดูกันมันก็จะไม่ยากเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเป็นแบบม หก หรือว่าในระดับข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะถูกรวมกันมา ฉะนั้นเราต้องมีวิธีการดูนะฮะเราต้องมีวิธีการดูเพราะทั้ง สาม ตัวจะไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นเอาง่ายๆนะฮะอย่างเช่น passive เนี่ยสังเกตอะไรสังเกตประธานถูกกระทำมันมักจะมีคำว่า by ตามหลัง อ่าแล้วตามหลังด้วยคนทำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าประธานมันทำได้ไหมอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น simple เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรบอกเป็นพิเศษ แต่ถ้าเป็น perfect passive กับ con เห็นไหมฮะถ้าเป็น perfect passive กับ con เนี่ยอย่าง con มันจะมีคำที่บอกเวลาชัดเจน อย่างเช่นพวก all day all night หรือที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาตลอดทั้งวันตลอดทั้งสัปดาห์อะไรประมาณนี้เพื่อแสดงถึงความเป็นกำลังทำอยู่ณขณะนั้นณขณะที่พูดอย่างเงี้ยค่ะณขณะที่แบบเขาเอ่ยถึงเหตุการณ์นั้นๆในอดีตอย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะฮะอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างและก็เราจะสามารถใช้ได้นะฮะอันนี้คือเราพูดไปแล้วถึงในเรื่องของโครงสร้างนะคะแล้วก็ using นะคะ how to use ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะทุกคนเราไปดูถัดไปดีฟ่านะฮะ มา เราก็จะไปดูตรงนี้กันซึ่งสิ่งแรกนะคะวันนี้ ผมจะมาดูในเรื่องของ past perfect passive ก่อนนะฮะ อันนี้คือประธานถูกกระทำนะคะลูก อืม past perfect passive ย้ำเตือนย้ำเตือน โครงสร้างของมันคืออะไรคะ ประธาน บวก had ต้องเป็น had นะคะลูก แล้วบวกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ been ก่อนนะคะ been แล้วบวกด้วย past participle หรือ verb ช่องสามนั่นเองนะคะ ฉะนั้นทั้งสองอันนะคะก็ต้องเป็นอะไรหมดเลย One day he arrived เห็นปะสังเกต สังเกต สังเกต ใดๆคือสังเกตไหมฮะมันมี arrive เห็นปะ One day he arrived home to find that his brother อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ Had been killed เห็นไหมคะ In an explosion วันหนึ่งเนี่ยที่เขาเข้าไปถึงบ้าน แต่เขาก็ค้นพบว่าพี่ชายของเขาอะค่ะ ถูกฆ่าในแบบจากการระเบิด บ้านมันระเบิดหรือว่าวางระเบิดอะไรแบบนี้ นั่นหมายความว่า หนูต้องลองดูว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งไปถึงบ้านกับพี่ชายถูกฆ่าอันไหนเกิดก่อน แน่เห็นไหมก็เก่งมากค่ะลูกฉะนั้นเห็นไหมเราไปถึงบ้านสมมุติเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะอย่างที่ครูบอมบอกไงอ่ะย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงเห็นไหมเราไปถึงบ้านคือตรงเนี้ยเราย้อนกลับมาถึงบ้านเราพูดถึงว่าอ๋อเราไปถึงบ้านตอนนี้นะแต่พี่ชายอะค่ะถูกฆ่าตั้งแต่ตอนนี้แล้วแต่ผลของการถูกฆ่ามันก็เลยแบบเราไปเจอปุ๊บพอดีอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมฮะอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนึกออกไหมฮะพอจะเข้าใจหรือยังคะลูกอ่ะประมาณนั้นค่ะปิงง่ายมาก too easy นะคะทุกคนอ่ะเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นถัดไปนะฮะ um exercise number two when the war ended four years later dynamite อะไรคะ dynamite ก็คืออะไรคะระเบิดค่ะระเบิดอืม had been used นะฮะระเบิดนางไม่สามารถใช้ตัวเองได้นางต้องถูกนำมาใช้นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยวันนี้ฉันอยากวางระเบิดจังเลยฉันจะแบบเดินไปแล้วก็ไประเบิดตูมตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคนมันต้องถูกนำไปใช้เพราะมันเป็นสิ่งของเนี่ยค่ะนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็จะเป็น when the war ended four years later dynamite had been used to take away the life of thousands of young men นะฮะอันนี้ก็เป็นการใช้ past perfect passive นะฮะทุกคนและ rule ของมันกฎ we form the past perfect passive with the past perfect form of the verb ซึ่งเขาให้เลือกจริงๆต้องเลือกอะไรคะ be กับอะไรนั่นเอง past participle นั่นเองค่ะเฮ้เลือกได้แล้วทีนี้เรามาดูความหมายตรงนี้ดีกว่าเห็นปะต้องดูดีๆนะคะลูกว่าอะไรเดี๋ยวผมลองทดสอบก่อนว่าสีนี้ไม่ได้ค่ะสีสีแดงได้อยู่ได้อยู่แปลว่าสีเขียวสีเขียวแล้วกันเนาะสีไหนได้อีกสีเหลืองสีเหลืองเหมือนไปไม่ได้สีเขียวนี้อ่ะเขียวนี้กับเขียวนี้อันไหนดีกว่าเขียวล่างดีกว่าเนาะอ่ะนะทุกคนเรามาดูเรื่องนี้ read the text about the end of the first world war เขาบอกว่าอ่านเรื่องที่มันเป็นจุดจบของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ and circle the correct word form at eleven o'clock on eleven November nineteen nineteen eighteen the peace treaty peace treaty คือการเขาเรียกอะไรนะเอ่อ peace treaty ก็คือเหมือนแบบสนธิสัญญาความสงบสุขอะค่ะความสงบศึก that ended ได้จบลงเห็นไหมมีอะไรคะจบลงเป็น past simple แล้วนะ the first world war อะไรคะน่าจะเป็นอะไรคะลูก the first world war ต้องเป็น was signed ค่ะลูกอืมมันจบลงก็คือครั้งแรกเนี่ยมันแบบได้ถูกเซ็นสัญญาไปแล้วค่ะต้องเป็น was signed มันไม่ได้ถูก พอมันจบลงเนี่ย ก็คือมันจบลงแล้วมันก็เพราะว่ามันถูก มันจบลงเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าถูก ถูกเซ็นก่อนแล้วค่อยจบนะ คือมันแบบจบ เพราะมันถูกเซ็นอ่า In a railway carriage when the war ended all the soldiers เมื่อทำไมคะ เมื่ออะไรคะ ended เห็นคำว่า ended ปะเมื่อสงครามมันจบลงแล้วเนี่ย ทหารทุกคนเนี่ยหลายคนเลยทหารหลายคนนะคะทำไมคะ ถูกส่งกลับบ้าน นั่นหมายความว่าต้องจบแล้ว จบก่อนหรือว่าถูกส่งก่อนหรือยังไง เอ๊ะเห็นปะมันจบก่อน นั่นหมายความว่าอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนเอ้ยเกิด เกิดหลังใช่ปะเออนั่นหมายความว่าต้องเป็นอะไรคะ มันมันไม่ได้เกิดก่อนน่ะ มันไม่ได้ส่งกลับทีหลังนะ มันจะส่งกลับทีหลังไม่ได้นึกออกไหมฮะ จะต้องเป็นอะไรเหมือนเดิม เขาเรียกนะไอ้ไม่ใช่ มันต้องแบบจบก่อนแล้วค่อยส่งกลับ ไม่ใช่ว่าเกิดก่อน ถ้าเป็นเกิดก่อนมันจะกลายเป็น had been sent นึกออกไหมฮะ ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ had were sent อืม home but million of men นะฮะ million of ก็คือจบแล้วแล้วก็ถูกกระส่งกลับบ้าน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องอ่ะ ฉะนั้นไม่ถึงไม่เกิดไม่ใช่เกิดขึ้นต่อเนื่องแบบนั้น เกิดอันนี้แล้วจบแล้วแล้วก็ส่งกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้นึกออกไหมฮะ เพราะว่าเหตุการณ์ถ้าเป็น past perfect มันต้องเกิดก่อนนึกออกไหมฮะ ฉะนั้นเขาเลยบอกว่า but million แต่มีแบบทหารหลายคนเลยนะคะ were killed ฉะนั้นเขาถูกฆ่าตายก่อนไหมหรือว่าเขาก็ต้องถูกฆ่าในสงครามใช่ปะฉะนั้นก็ต้องเป็น past อะไรคะ past perfect ก็ต้องเป็น had been killed in the fighting and vast amounts of money แล้วก็สูญเสียเงินจำนวนเยอะเลยค่ะอ่าทำไมคะ ที่แบบเขาต้องทำไมคะ จ่ายไปอ่าเพื่อการรักษาหรืออะไรก็ตามแต่ที่หรือว่าเอาไปใช้ในการสงครามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Large parts of the French countryside มีหลายส่วนหลายที่นะคะของที่แบบเอ่อต่างๆของประเทศฝรั่งเศสเนี่ย were in terrible condition ที่ตกอยู่ในปัญหาที่มันเป็นปัญหาตอนนี้ and many town and city และมีหลายเมืองค่ะ และก็ทำไมคะ มีทั้งหลายเมืองหลายอำเภอหลายจังหวัดเลยค่ะ ถูกทำลายอ่าถูกทำลายนี่มันก็ต้องถูกทำลายก่อนหน้านั้นแล้วถูกไหมฮะ ฉะนั้นก็ต้องเป็น were เอ้ย had been destroyed เห็นไหมมีอะไรคะ by the gun โดยปืนนะคะ of the opposite army นะคะ โดยการจากการต่อต้านของทหารนะคะ because of the destruction นะคะ destruction ก็คือการทำลาย เนื่องจากว่าการทำลายนี้นะคะ การตัดสินใจนะคะตึ๊ดตึ๊ดมันก็เลยจึงเกิดขึ้นนะฮะในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะคะก็ต้องเป็น was made เอ้ย was taken อ่า Had been made อ่ะก็ใช้คำว่า taken to start the League of Nations เขาที่จะแบบสร้างทำไมคะสหพันธ์นานาชาติขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ to make sure that such a war will never happen again เหมือนแบบสร้างสหพันธ์ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแบบว่าตัวกลางในการแบบว่าเจรจาต่อรองอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้มันเกิดสงครามโลกขึ้นมาอีกครั้งนะคะ The idea of the league ทำไมคะแต่ว่าจริงๆแล้วความคิดของลีกเนี่ยมันทำไมล่ะมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วแหละ for several years มันมีการถกเถียงมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะเป็นเวลาหลายปีแล้ว but it was the first world war that made it happen แต่มันก็ยังมาเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอยู่ดี Unfortunately, the League of Nations didn't work มันไม่สามารถเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกอะไร didn't work ก็คือเหมือนแบบมันไม่โอเคอ่ะมันมันไม่ได้ผลนะฮะ Between nineteen thirty-nine and nineteen forty-five another world war แล้วก็มีสงครามโลกทำไมฮะเกิดขึ้นอีกครั้งก็เป็นสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ Country from all over the world แน่แค่นู้นค่ะนะคะตามหนูนะคะทุกคนอ่ะเราไปดูกันค่ะอ่ะอย่างเช่นมาดูข้อหนึ่งเห็นไหมอันเนี้ย when the soldier got home เห็นปะเมื่อเขาเรียกอะไรนะเมื่อเอ่อทหารไปถึงบ้าน they discover เขาค้นพบว่า that their home ถูกทำลายก็คือไปถึงบ้านก่อนแต่ว่าบ้านนะถูกทำลายไปก่อนหน้านั้นแล้วก็คือมันเป็น past perfect เห็นไหมสีแดงนี่คือเกิดขึ้นก่อนนะคะฉะนั้นต้องมาดูว่าอ่ามันจะกลายเป็น past sim เฉยๆอ่าหรือว่ามันจะเป็นเขาเรียกอะไรมันจะกลายเป็น past perfect past perfect passive เฉยๆหรือว่าเป็น past past passive เฉยๆต้องมาดูนะฮะอย่างข้อสอง when we got the bookshop เมื่อเราไปถึงที่ bookshop เนี่ย we were too late มันช้าไปแล้ว the last copy ก็คือหนังสือเล่มสุดท้ายเนี่ยมันถูกขายไปแล้วนั่นหมายความว่ามันถูกขายไปก่อนที่เราจะไปถึงใช่ปะเห็นนะฉะนั้นก็ต้องใช้เป็นอะไรคะลูกก็ต้องใช้เป็น past perfect อย่างเงี้ยเป็นต้นหน่อยฮะฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรฮะฮะเก่งมากค่ะทุกคน had been อะไรฮะ sell เปลี่ยนเป็น sold ค่ะอย่างเงี้ยอ่าโอเคข้อสามค่ะ number three there was a terrible car accident in my street last night มันมี accident ก็คือมีอะไรคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะและยังมีผู้ชายหนึ่งคนถูกฆ่าตายอ่าก็คือถูกทำให้เสียชีวิตนั่นเองก็คืออันเนี้ยผู้ชายเขาไม่ได้เสียชีวิตก่อนแล้วค่อยเกิดอุบัติเหตุแต่เขาเสียชีวิตณขณะเดียวกันกับที่มันเกิดขึ้นฉะนั้นก็เราก็ใช้เป็น past sim เหมือนกันโดยมันจะกลายเป็น past sim ที่มันเป็น past sim passive ก็จะกลายเป็นอะไรคะ was Q เห็นไหมเราต้องคิดแบบนี้ค่ะ เราต้องดูว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นก่อนอันนี้หรือเปล่า ถ้ามันเกิดขึ้นก่อนน่ะแสดงว่ามันจะกลายเป็น past perfect นะฮะ อย่างถัดไป the two thousand ten Football World Cup อันนี้เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็น past ไปแล้วนะคะ ก็คือถูกจัดขึ้นใน South Africa นะคะในปี สองพันสิบ ฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรคะลูก was held นะคะอ่าอย่างเงี้ยนะคะ และข้อ ห้า ค่ะ number five I was angry when I got to the shop because my bicycle ฉันโกรธมากๆเลยอ่ะ พอฉันไปถึงที่ช็อปใช่ปะแต่ว่าจักรยานของฉันเนี่ย มันซ่อมไม่เสร็จใช่ปะไม่เสร็จไม่ได้ถูกซ่อม แสดงว่ามันไม่ได้ถูกซ่อมก่อนหน้านั้นแล้วถูกปะเขาถึงเกิดความแบบโกรธโมโหอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรคะแอบก็ต้องเป็น had done been repaired เนี่ย และข้อสุดท้าย it was strange to see my old school again มันง่ายมันแบบแปลกมากเลยที่มาเห็นแบบโรงเรียนเก่าของฉัน all the wall ค่ะไหมคะ และก็ทำไมคะ ตอนที่ฉันเห็นเนี่ยก็ทำไมคะ มันถูกทำไมคะ were paint อืม อันนี้ก็ใช้เป็น มันกำลังถูกทาอยู่ a different color by the new caretaker จากผู้คนที่แบบว่าไหมคะ อยากจะช่วย อืม นะคะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ past perfect passive นะคะเอาไปดูนี้ก่อนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ past perfect continuous นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ